พิงพ่อแม่
ค่ะ
มาพึ่งพาตนเองได้จนเป็นผู้พ้นนิติภาวะ
อืม
เพราะเขามีความรู้มีคุณธรรมการศึกษาเพียบพร้อมใช่ไหมจึงเรียกว่าผู้มีวุฒิภาวะพร้อม
ค่ะ
ฉะนั้นบุคคลที่พร้อมอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีวุฒิภาวะ
ค่ะ
เขามีความรู้มี ก็ควรที่จะให้เขาเป็นผู้ที่ เลือกตัวแทนเข้ามาทำหน้าที่
ค่ะ
เพื่อเป็นผู้กำกับอีกทีหนึ่ง
อืม
เห็นไหม กำกับกำกับ สภาจากจากส่วนบนส่วนล่างก็คือพ่อกับแม่ เนาะ ก็จะทำให้การทำงานนั้น เหมือนมีตัวกำกับเหมือนเหมือนมี มีคนคอยดูแลด้วย มีคนคอย พัฒนา ศึกษาเป็นพูดง่ายๆก็คือมีช่องทางเป็นช่องทางให้ให้ คุณบุตรลูกหลานซึ่งเขามีความรู้มีความสามารถแต่เขาไม่มีช่องทาง ที่จะเข้าถึง ทุน
ค่ะ
โอกาส
ค่ะ
นะของประเทศชาติมันก็ต้องผ่านสภา
ค่ะ
ฉะนั้นสว ก็เป็นตัวแทนเขา
ค่ะ
ทำงานร่วมกับ ลูกหลานซึ่งเป็นนิสิตนักศึกษาเป็นผู้มีความรู้มีการพัฒนามีหัวก้าวหน้ามี เป็นเป็นทรัพยากรของชาติ
ค่ะ
ต้องใช้เขาต้องเอาเขามามาใช้พัฒนาประเทศไม่ใช่ให้เขาเรียนจดเรียนจำเรียนจากจออย่างทุกวันนี้ นะเขาเขาจะได้เรียนนั้นจะจะรู้แจ้งจะจะรู้จริงหรือไม่ก็ตอนที่เขามาทำนี่แหละได้ได้ปฏิบัติไปด้วยนี่แหละปัจจุบันนี้ นิสิตนักศึกษา มันอยู่แค่หัวอยู่แค่ตา
ค่ะ
เพราะเขาส่วนใหญ่ทุกวันนี้ เรียนจากจอ
จดจ
เขาคิดว่าเขารู้ทั่วโลกแต่เขา มันรู้แค่จอ จอโทรทัศน์จอมือถือ
ำอ๋อจอ
แล้วเขาก็มาจด
ค่ะ
มาจำแค่นั้นเองแต่ว่าภาคปฏิบัติความจริงนั้นเขายังไม่รู้เลย
ก็คือว่าเขายังแยกแยะไม่เป็นแยกแยะไม่ถูก
มันไม่ใช่แยกแยะ เขายังไม่ได้ลงมือทำมันยังไม่ได้รู้จริง
อ๋อค่ะ
จะให้เขาได้รู้ของจริงหรือไม่ให้เขาได้ทำสิ เดี๋ยวนี้เขาคิดการใหญ่เขา ฝันไม่เลิศลอย เพราะเขาแค่มองเห็นประเทศนั้นเจริญเขาได้อ่านในอินเทอร์เน็ตใน ทวิตเตอร์ในอะไรเขาก็บอกว่าเขา
อินสตาแกรมอ่า
เขารู้ เขาศึกษาเยอะแต่มันรู้จอ
ค่ะ
รู้จักจอ แล้วเอามาจดมาจำเฉยๆแต่จริงๆเขาก็ยังไม่รู้วิธี
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่รู้ของจริง
ค่ะ
ของจริงต้องให้เขาได้ทำ
ค่ะอย่างในปัจจุบันเนี่ยสภาล่างเราเนี่ยสสเนี่ยเด็กหรือนักศึกษาเนี่ยเข้าไปร่วมเยอะมากเลยพระครู
ก็เพราะว่า เราผิดพลาด ในการแบ่งหน้าที่ เราเอาลูกหลานกับพ่อแม่
ค่ะ
ที่เรียกว่าประชาชนเอาไปผูกรวมกัน ให้ไปเลือกตัวแทนที่เป็นสสสสมันมาจากพรรคการเมือง
ค่ะ
พรรคการเมืองพวกนี้ส่วนใหญ่เข้าสู่อำนาจแบ่งอำนาจแบ่งผลประโยชน์กัน
ค่ะ
แล้วทีนี้เขา ก็ มาใช้ ประชาชน ตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็ลูกหลานเป็นเครื่องมือในการเข้าสู่อำนาจในการเข้าสู่
ค่ะ
ผลประโยชน์
ค่ะ
เหมือนเอาเด็ก กับผู้ใหญ่เอาพ่อกับแม่มาผูกรวมกันให้เลือกสส ผู้เดียว จึงกลายเป็นเครื่องมือของนักการเมือง แล้วไม่มีใครตรวจสอบ เพราะ ไม่ได้แบ่งให้ลูกผู้มีการศึกษา มีความรู้ที่เป็นนักศึกษาเป็นอนาคตของชาติมีช่องทางและให้เขาเลือก ตัวแทนเขาเป็นสภาบนคอยดูแลกำกับสสอีกที หน้าที่ว่าเขาบกพร่องไหมเขาไปรับปากพ่อแม่จากครอบครัวมาเขาทำได้ไหม นะ เขามีปากมีเสียงเข้ามา คุยได้เพราะเขามีตัวแทนสวสวก็ทำหน้าที่ก็ใช้นักศึกษานี่แหละเป็นขุมกำลังในการทำงานในการวิจัยในการค้นคว้าในการ รีเสิร์ช ในการ ลงไปหาข้อมูล เนาะนำผ่านมาวิเคราะห์ สภาบนแล้วก็ส่งต่อลงไปหารัฐบาลแล้วก็ผลงานอะไรต่างๆนี้ ก็ลูกหลานนี่แหละผู้ที่มีความรู้มีคนมีความสามารถนี่แหละคอยกำกับ เพราะพ่อแม่ไม่มีเวลามากำกับหรอกเขาได้ได้แต่เลือกตัวแทนเป็นสส
อืม
นะแต่เพราะระบบมันไปผูกรวม
อืม
ให้ เด็กนักศึกษา ไม่มีทางเลือก
ค่ะ
เอาไปฝากไว้กับพรรค ต่างๆและพรรคต่างๆก็ใช้เขาเป็นเครื่องมือ ควรจะแยกเขาออกจาก พรรค การเมืองให้เขามารับผิดชอบ กลั่นกรอง กับสวแล้วก็ตรวจสอบค้นคว้าศึกษาประเทศชาติต้องการอะไรพัฒนาอะไร นะส่งเข้ามาสิ
ค่ะ
ชุมชนขาดเหลืออะไรต้องการเทคโนโลยีอะไร นักศึกษาไปวิจัยไปค้นคว้าให้ทุนเขาไปโดยเขามีปากมีช่องทางผ่านสวเขา นะแล้วก็เป็นผู้กำกับ ดูแลผลงาน ตรวจสอบด้วยเพราะว่าเขามีสสสวเขา แล้วเขาก็เป็นผู้ที่ ศึกษาค้นคว้าเป็นมันสมอง นะ
พระครูกำลังจะหมายความว่า เอ่อ เอ่อสภาล่างเนี่ยสสเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยในการเลือกเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อ คน เอ่อระดับ สูงวัยคือพ่อแม่
พ่อแม่
ค่ะแล้วในส่วนของนักศึกษาในส่วนของเด็กเยาวชนเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่เลือกเอ่อสภาบนก็คือสวพระครูกำลังจะหมายความลักษณะแบบนี้
คำว่าเยาวชนจะจะต้องเป็นเป็นเฉพาะตั้งแต่นักศึกษาตั้งแต่เด็กอายุสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดก็ได้สิบหกสิบเจ็ดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาเท่านั้นนะ
ค่ะ
เพราะเขา ให้เลือกจาก กลุ่มก็ได้นักศึกษาจากภาคนั้นภาคนี้เป็นวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะกลุ่มนักศึกษาแต่ไม่ใช่ครูนะครูก็ไม่ให้อีกเพราะก็จะเป็นฝ่ายการเมือง
ค่ะแต่ในปัจจุบันเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาบนสภาสภาบนสภาล่างเนี่ย กฎหมายให้กำหนดเอาไว้ว่าสามารถเลือกตั้งได้ตั้งแต่เยาวชนตอนนี้ โยมจะเรียนโยมจะกราบเรียนถามก็คือว่า ปกติในปัจจุบันเนี่ยสวเนี่ยสภาบนเนี่ยส่วนมากจะมาจากผู้ที่มี พ้นวุฒิภาวะเสียส่วนมากแต่ว่าถ้าเผื่อว่าจะให้เด็กหรือเยาวชนหรือนักศึกษาเนี่ย ไปแสดงความคิดเห็นเนี่ย โยมก็เลยคิดว่า จะกลายเป็นว่า มันจะกลับ ตรงกันข้ามกับในในในการปฏิบัติในปัจจุบัน
จริงๆมัน เพราะเราเราใช้แบบเดิม
ค่ะ
เอาแต่คนคนสูงวัยเอาแต่พวกที่พวกที่
ค่ะ
ไม่ใช่พ้นนิติภาวะแทบจะแทบจะพ้นสภาพ
ค่ะ
คือคือแทบจะหมดสภาพแล้วเพราะหมด หมดเกือบจะหมดวัยแล้ว
อืม
อายุไขก็มีน้อยกำลังก็มีน้อย
อืม
นะ แทนที่ จะให้ เขาเลือกเอาผู้ก็คือให้เด็กนั่นแหละ
ค่ะ
ที่เรียกว่านักศึกษากำลังอยู่ใน สถาบันที่มีความรู้ที่เขากำลังเรียนรู้นี่ให้เขามีช่องทาง
อืม
อย่าอย่าอย่าส่ง อย่าส่งอย่าอย่าสารอย่าสร้างเขาแค่ให้เขาเรียนเขาจดเขาจำจากจากจอแค่นี้แล้วเขาก็
ค่ะ
เตรไปวันๆต้องให้เขา
ค่ะ
มีส่วน
ค่ะ
ในความรับผิดชอบประเทศชาติด้วยการ มีช่องทาง
ค่ะ
เลือก ตัวแทน
ค่ะ
แล้วกำหนดกันเอา
อื
จากอาจารย์จากนักวิชาการต่างๆให้แต่ให้ให้เป็นสวให้เด็กและสวก็ต้อง เลือก เด็กต่างๆนั้นมา มาเป็นกำลัง
อ๋อ
มาเป็นผู้ช่วย
พระครูกำลังจะหมายความว่าคือเมื่อมีการคัดเลือกสภา วุฒิสภาแล้วเนี่ยคือวุฒิสภาเนี่ยต้องคัดเลือกเด็กและเยาวชนเข้ามาทำงานร่วมกันกับวุฒิสภา
แน่นอนสิเพราะว่าให้เขามาเรียนรู้ให้เขามาเป็นแขนเป็นขาให้มาเป็นเป็นกำลังขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าเขากำลังเป็นเวลาที่ทั้งเรียนรู้ทั้งอยากได้ประสบการณ์ออกมาดูงานต่างประเทศทีก็ให้ให้เขาสลับกันมานี่แหละเลือกเอามาจากต่างๆมาติดตามสวไปดูงานประเทศนั้นประเทศนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ให้เขาได้มีประสบการณ์ได้เขา
อ่า
นำกลับไปแล้วก็เป็นผู้ช่วยเป็นนักวิชาการเป็นผู้ที่
ค่ะ
อะไรต่างๆนี่แหละเนาะ
อืมอืมโยมเข้าใจ
แล้วเราก็จะได้
อืม
เช่นอยากอยากรู้ว่าปัญหาหรือว่าท้องถิ่นตรงนั้น ต้องการพัฒนาอย่างไร
อืม
ก็สวนี่แหละ
ค่ะ
เนาะ ก็เสนอรัฐบาลตั้งงบให้ให้ มหาวิทยาลัยนั้นเขตนั้นตรงนั้น
ค่ะ
วิจัยชุมชนนั้นท้องถิ่นนั้น สภาพของ สังคมเป็นยังไงดินเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจเป็นยังไงจะต้องแก้ไขยังไง
อืม
เนาะโดยโดยที่ไม่ไม่ต้องให้สสที่นักการเมืองไป
หาเสียง
ไปหาเสียงแบบว่าไปไปโฆษณาชวนเชื่อหลอกให้
ค่ะ
บอกให้เขา
ค่ะ
ลง หย่อนบัตรให้แล้วก็จะนำความอยู่
ซื้อเสียงด้วย
มันเป็นไปไม่ได้ด้วยเหตุนี้ จึงต้องมีผู้ทำหน้าที่
<laughs> ค่ะ
ก็คือผู้ที่จะมากำกับดูแล ได้ดีที่สุดช่วยเหลือพ่อแม่ได้ดีที่สุดนะถ้าเราพัฒนาประเทศดีศึกษาดีก็คือลูก
ค่ะ อืม
เพราะคือเยาวชนลูกหลานคืออนาคตของชาติ
อืม
ก็คือขุมขุมเอ่อก็คือทรัพยากรมนุษย์
อืม
ขุมทรัพย์
ค่ะ
แล้วก็คลังสมอง
ค่ะ
เมื่อเรามีอย่างนี้ทำไมเราไม่เอามาใช้
อืม
ให้เขามีช่องทางถ้าจะใช้เขาเขาต้องมีช่องทาง
ค่ะ
เข้าถึง
อืม
แหล่งทุนสภาโอกาส
ค่ะ
โดยผ่านสวสวแค่มากลั่นกรองไม่ต้องมีอำนาจอะไร
ค่ะ
กลั่นกรองนำเสนอผลงาน
อืม
ดูผลงานดูการงานของสสต่างๆที่เลือกมาแล้วเพราะว่าลูกหลานเขามีตา
ค่ะ ค่ะ
ลายรอบประเทศที่ที่คอยดูแลแล้วก็สามารถที่จะ นำเสนอเข้ามาแล้วอยากจะไป
อืม
พัฒนาอะไรเขาก็ใช้เขาสิ
ค่ะ
สถาบันต่างๆเรามีเต็มประเทศเลย
ค่ะอืม
อยาก เขาอยากได้อาจารย์อยากได้นักวิชาการอยากได้ครูเก่งแค่ไหน ก็ทุ่มงบประมาณเอา เอามาสอนอีกแค่จุดเดียวแต่ว่ากระจาย กระจายไปทาง สอน สื่อได้ทุกทุก
สายวิชาชีพ
สายวิชาชีพ
ค่ะ
แค่เอาคนเก่งๆมาลงไม่กี่คนแต่ว่า งบประมาณ
ค่ะ
ทุ่มลงไปให้เอาดีที่สุด
อืม
และให้ได้สอนครั้งเดียวแต่ว่าสอนได้ทุกทุกสถาบันเพราะมันเชื่อมหมดเลย
อืมพระพระพระครูหมายถึงระบบการศึกษาในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะอืม
นี้คือรูปแบบนี้คือ เราควรจะศึกษาเราควรที่จะนำไปปรับใช้
ค่ะ
ในในหลักในทางพระพุทธศาสนา
อืม
จริงๆแล้วเลิศประเสริฐและก็มีส่วนที่สำคัญมากที่จะช่วยสังคม
ค่ะ
ช่วยประเทศชาติในเวลานี้
ค่ะยังเหลือสภาพัฒนาแห่งชาติยังเหลืออีกข้อหนึ่งค่ะพระครูข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อสุดท้ายก็คือ สังคมแห่งชาติ
อืม ค่ะ
ก็คือสภาพัฒนาเศรษฐทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
เศรษฐกิจ
กิจการปกครอง
การปกครอง และก็สังคมแห่งชาติเพราะประเทศ
ค่ะ
ทุกประเทศ ย่อม รวมกันจากหลายเชื้อชาติศาสนา
ค่ะ
จึงเป็นเป็นสังคมใหญ่
อืม
จึงจำเป็นจะต้องมีการกำหนด กรอบการอยู่ร่วมรวมกันของศาสนา ต่างๆเพื่อไม่ให้เบียดเบียนกันฉะนั้นคำว่าสังคม มันเป็นไม่ใช่ มันเป็นเรื่องเชื้อชาติศาสนา
ค่ะ
เนาะ จึงต้องมีการวางกรอบวาง ขอบเขต
ค่ะ
เพื่อให้ อยู่รวมร่วมกัน ได้
อืม
อย่างมั่นคงแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันแล้วก็จะเกื้อหนุนกันเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นประเทศหนึ่งเดียว ไม่ได้เป็น มีความ แตกแยกชิงดีชิงจะเอา ศาสนานั้นเป็น
อืม
ใหญ่ศาสนา นี้เป็นรองอยู่นี้มันวุ่นวายเป็นแต่เพียงเรามีกรอบสังคมแห่งชาติเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
ฉะนั้นสี่ สภาพัฒนา ประเทศควรจะเป็นสภาพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
เศรษฐกิจการปกครองและสังคมแห่งชาติไม่ใช่แค่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อืม ทั้งหมดนี้ก็คือควบคุมขยาย เอ่อ องค์ประกอบในการปกครองทั้งประเทศนะคะ
ใช่
โยมกราบ เอ่อเรียน นมัสการอีกเรื่องหนึ่งค่ะในเมื่อประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มี หลักของประเทศอยู่สามอย่างที่พวกเรายึดถือกันก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โยมขออนุญาตนะคะ นำคำกล่าวของ หลวงปู่มั่นนะคะ ท่านเคยกล่าวไว้จากปกิณกธรรม ว่า ถ้าขาดพระมหากษัตริย์ พระอริยะจะหายไป กราบอาราธนาพระครูขยายบทธรรมข้อนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ พระเถระพระอรหันตเจ้าท่านเป็นคน กล่าวไว้ อาตมาเองก็ไม่สามารถที่ที่ ที่จะไป ตีความ ของท่านได้แต่ที่แน่ๆ
ค่ะ
ท่านเรียกว่าสาม สถาบัน หลัก ก็เหมือนเหมือน พุทธศาสนา พระองค์ทรงตรัสว่าหลักธรรมทั้งหมด อริยสัจสี่ก็ตั้งอยู่บนไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
เพราะมันเป็นกฎ
ค่ะ
ประเทศชาติก็ต้องมีสาม นะ ก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ทุกฝ่าเท้าที่เราเดินท่านบอกว่าเรายืนอยู่ สามห่วงเวลาสามจุด อดีต
ค่ะ
ปัจจุบัน
ค่ะ
อนาคต มันแบ่งได้แค่สาม ร่างกายท่านก็บอกว่าแบ่งได้สามส่วน
ค่ะ
กว้างหนึ่ง คืบยาวหนึ่งวา
ค่ะ
กว้างหนึ่งศอกยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งคืบ
ค่ะ
ฉะนั้น อายุคนก็แบ่งเป็นสามเพราะทุกอายุต้องตั้งอยู่บนสาม ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย
ค่ะ
นะ ไม้ท่อนหนึ่งแบ่งออกแล้วก็เป็นสามล่างกลางบน
ค่ะ
ซ้ายกลางขวา หน้ากลางหลัง
ค่ะ
นี่คือสัจธรรม
ค่ะ
ทุกคนเมื่อยืนอยู่บนสามประเทศเราก็ต้องมีมี จุดก็คือมันตั้งอยู่บนสาม
อืม
ศาสนาพุทธก็ตั้งอยู่บนสามก็คือพระรัตนตรัยก็คือสาม
ค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
ธรรมทั้งหมดทั้งมวลก็ตั้งอยู่บนไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ตั้งของศาสนาก็คือประเทศ
ค่ะ
ฉะนั้นพุทธศาสนา มั่นคง ก็ต้องอาศัย มันก็คือพระมหากษัตริย์ทุกยุคทุกพระองค์
ค่ะ
คือทุก พระองค์เป็นทำให้พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรือง แต่จะแต่จะมั่นคงหรือไม่ก็อยู่ที่พุทธบริษัทสี่
ค่ะ
ฉะนั้น จึงตอบได้แค่นี้
อืม
ว่า ถ้าปราศจากสถาบันพระมหากษัตริย์ พุทธศาสนาก็ไม่ไม่เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
นะ แต่ความเจริญมั่นคงหรือไม่ก็อยู่ที่พุทธบริษัททั้งสี่
ค่ะ
ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็คือทุกคนต้องร่วมกัน ช่วยกันดูแล
ค่ะ
แล้วก็มองเห็นประโยชน์
ค่ะ
เมื่อพุทธศาสนาจะมีประโยชน์หรือไม่ก็ นี่แหละเราต้องถอดรหัสถอดเอาหลักธรรม
ค่ะ
หลอกถอดเอารูปแบบ
ค่ะ
การพัฒนา คน
ค่ะ
พัฒนา ประเทศชาติพัฒนามนุษย์
ค่ะ
ตามที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วนั่นแหละ
อืม
ถ้าพัฒนาได้ตามนี้ถอดเอาไปได้ตามนี้
อืม
คุณค่าของหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนานี้ไม่มีอะไร จะยิ่งและก็ประเสริฐไปกว่านี้
ค่ะ
แล้วพระมหากษัตริย์ของเรานั้นเป็นผู้ที่ค้ำชู
ค่ะ
พระพุทธศาสนาให้ เจริญ รุ่งเรือง
ค่ะ อืม โยมเอ่อคิดว่าเอ่อ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะโชคดีเพราะว่าเราเป็นเอกราชมาตลอด เรามีภาษาเป็นของตัวเอง เรามีเอ่อพระมหากษัตริย์ที่เป็นเอ่อพระอุปถัมภ์อ่าศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาในอดีตในอดีตตั้งแต่สมัยอ่ากรุงสุโขทัยที่เราเริ่มมีภาษาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่แรก
ใช่
ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาหรืออักษรไทยเนี่ยจะเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาด้วย
โอ้ ประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศที่ มีบุญ เป็นประเทศที่ โชคดี
ค่ะ
ตามที่คุณโยมได้ได้ ถามได้ได้กล่าวกล่าวมานี่แหละ
ค่ะ
ว่าหนึ่งแล้วเรา อยู่ เป็นอิสระเป็นเอกราช มา ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีพระพุทธศาสนามีพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะ ภาษาไทย หลายคน อาจจะไม่ค่อยได้ ศึกษา โดย ตัวอักษร อาจจะเริ่มอ่านเขียนแล้วก็ ท่องจดจำจากเดี๋ยวนี้จากจอเนาะ แล้วก็ได้แค่นั้นมันก็เอาไปใช้ไปสื่อไปสารกัน
ค่ะ
แค่ ทำมาหากิน แต่ลึกๆลึกกว่านั้นก็คือความหมาย ภาษาไทยนั้นเป็นภาษาซึ่ง มาจากคำสอน ของ พระพุทธศาสนา ที่พระองค์เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว ก็สอนให้เชื่อเรื่องกรรม นะ เพราะว่า กรรม เท่านั้น เป็นแดนเกิด แต่กรรม ไม่มี ถ้าไม่เกิด ฉะนั้นอักษรไทยจึงเริ่มจากตัวกอ ต้องก่อน ถ้าไม่ก่อนไม่ไม่เกิด ฉะนั้นกอจึงมาก่อน ต้องเริ่ม
ขอไข่มาก่อนไม่ได้
ขอไข่ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เกิด
ค่ะ ก็ไม่มีไข่
ใช่ถ้าไม่มีเกิดก็ไม่มีกาย
ค่ะ
เห็นไหม ตัวกายนี่แหละตัวเกิดนี่แหละ มันมาก่อน เพราะเกิด จึงมีกาย
ค่ะ
ก่อนเกิด คืออะไรพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราถ้าไม่มีกิเลส
อืม
ก็ไม่มีกามเห็นไหมกอไก่
ค่ะ
ถ้าไม่มีกามก็ไม่มีความรักความใคร่
ค่ะ
ก็ไม่แต่งงานไม่มีลูกไม่มีผัวเมีย
ค่ะ
ก็ไม่เกิดอีก
อืม
เพราะมีกิเลส คนเราก็เกิดความกาม
อืม
กำหนัดความรักความใคร่แล้วก็ ก่อร่างเป็น ความรักความใคร่แล้วก็ก่อเกิดเป็นสังขารเป็นกาย
ค่ะ
เมื่อ มีกายแล้ว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องกิน นะเพราะกายนี้ตั้งอยู่ได้ด้วยอาศัย ธาตุสี่
ค่ะ
ดินน้ำลมไฟ ฉะนั้น ละ สังขารจึงจำเป็นต้องขนขวายหาธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม มาบำรุงมาดูแลจึงเรียกว่ากิน
ค่ะ
เมื่อกินแล้วก็ต้องทำกรรม กรรมเปรียบเหมือนอาหารบนโต๊ะนี่แหละอาหารทีละ อยู่ข้าวเหนียวในกระติบในกล่องนี่แหละ มือเรา จะกินทีก็ต้องเอามือไปกำ
อืม
กำข้าวเหนียวกำจับกำ
กำช้อน
นี่แหละกำทีละกำท่านบอกว่าคนเราเวลากินก็กินทีละกำนี่แหละ กินทีละกำกินทีละคำไม่ได้กินทีละโต๊ะ เนาะ
ค่ะ
กินทีละกำกินทีละคำทีละทีละกำ
ค่ะ
ก็เพราะกรรมนี่แหละเพราะต้องกินนี่แหละต้องทำกรรม ถ้าไม่กรรมมันก็ไม่ มันก็กินไม่ได้ พอทำกรรม ทีละกรรมท่านบอกว่า มันก็อิ่ม แต่มันกลัวนะอิ่มแล้วก็กลัวว่า มันจะหมดมันจะไม่เหลือ เผื่อขาดเผื่อเหลือเผื่อ บ่ายเผื่อเย็นอ้าว เผื่อลูกเผื่อเมียเผื่อผัวเผื่อครอบครัวเผื่อคนนั้นเผื่อคนนี้ กำเดียวไม่พอนะ เริ่มเก็บแล้ว เห็นไหมเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระ ตะกร้าเก็บใส่ถุงเก็บทีละถุงทีละถุงเก็บเก็บเก็บก่อนนะ
ค่ะ
พอยังอายอยู่ยังเกรงใจอยู่ยัง
เก็บแค่พอตัวก่อนตอนแรกอืม
นั่นแหละ พอเก็บนานๆเข้าความโลภมันไม่อยู่แค่นั้นนะ
อืม
เริ่มเห็นแก่ตัวแล้วนะ
อืม
เอายังไงล่ะ กองนะ
กอง
จากเก็บแล้วก็เอามากอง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 เล็กๆทีแรกหลาย
ค่ะ
เอามาเติมเข้าเรื่อยๆมันก็กองใหญ่ใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอกองเดียวก็ไม่พอ
ค่ะ
หลายกองมากกองก็ยังไม่พอเห็นไหม
ค่ะ อืม
นี่แหละกอไก่นะมันพามา เกิดมันพามาก่อมากำมา
อืม
เก็บมากอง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  กองท่วมหัวมันก็ยังไม่พอท่านบอกว่าไปที่ไหนมันก็จะเอาท่านเรียกว่ากอบโกย
ค่ะ
กอบโกยก็คือเอาหมดเลย ที่ที่ไหนก็สวยหมดเอาบ้านที่ไหนก็จะเอาหมดอะไรเอาหมดนี่คือกอบโกยจะเอาเป็นของกูหมดเลย
อืม
นี่แหละจากกอบโกยก็คือ มีแต่ของกูของกูท่านบอกว่า อะไรก็ของกูอะไรก็ของกูนี่แหละมันจึงวุ่นวายมันโลภก็เพราะมันหลงมัน
ค่ะ
ทำไมอักษรไทยนี้จึงประเสริฐนักอักษรไทยนี้ไม่ใช่อักษรธรรมดาอักษรแห่งการเรียนรู้อักษรแห่งการสอน ธรรมะถ้าไม่มี ถ้าไม่รู้ว่า เริ่มจากกอนะถ้าไม่มีกออะไรก็ไม่มี
ค่ะ
แต่เราไปบอกว่ากอไก่ขอไข่เราเลย ไล่ความหมายไปเลยเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
กอนี้แปลว่าก่อนหรือก่อเกิด
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวนี้ก่อนถ้าตัวไม่มีตัวนี้เกิด
ค่ะ
อะไรไม่ก็ไม่มีเกิด
อ๋อ
นะ
ค่ะ
กายก็ไม่มีเมื่อไม่มีกายก็ก็ไม่ต้องกิน
ค่ะ
นะเมื่อไม่กินก็ไม่ต้องมีกรรมแหละก็ต้องไปจะไปทำมันทำไมเนาะเพราะมันไม่มีกายมันไม่ต้องกิน
ค่ะ
ไม่ต้องกินก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องกำไม่ต้องกอบไม่ต้องโกยแล้วเพราะมันไม่มี
ค่ะ
ตัวตนไม่มีกายไม่มีเราไม่มีเขาเห็นไหม
อื ม
โอ้มันเป็นภาษาของพระพุทธเจ้าเป็นของภาษาของพระอริยะ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาไทยเป็นภาษาที่ลึกซึ้งเป็นภาษาที่สอนธรรมะได้ดีและเอาไปแก้ปัญหาได้
ค่ะ อืม
เพราะมันเป็นภาษาที่ละเอียดและก็ลึกซึ้ง
ค่ะ
แค่กอเดียวยังอธิบายได้ขนาดนี้ยังอธิบาย ธรรมของพระพุทธเจ้าแค่ ท่านสอนเรื่องกรรมแค่นั้น
อืม
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างอื่นท่านบอกว่า โยมเข้ามาถามอาตมาว่า พระ Italy นี่แหละยุโรปนี่แหละมาถามว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เชื่อในกอดกอดใช่ไหม แล้วแล้วท่านเชื่ออะไร โอ้ศาสพระพระพุทธเจ้าของ ท่านสอนในศาสนาของเราของ ข้าพเจ้านั้นสอนให้เชื่อเรื่องกูด
Good สิ่งของ
อืม
material
ใช่ไม่กูด
ความดีเหรอ
ความดี
อ๋อเราจะเรียกว่า good สิ่งของ
ก็คือ ไม่ใช่กอด
God พระเจ้า
กอดคือพระเจ้าแต่กูดนี่คืออยู่ที่นี่
อ๋อ good
อยู่ที่มือเรา
อืม
กูดแปลว่า God แปลว่า G O D
ค่ะ
มันขาดไปหนึ่ง O
อ่า
เติม O จึงครบสี่
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เพราะมันไม่ครบ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นกอด
อืม
พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เชื่อเรื่องกูด
ค่ะ
แปลว่า do good
อืม
receive good เชื่อในความดี
ค่ะ
เชื่อในมือเรานี่แหละในกรรมดี
ค่ะ
เราทำดีเราพนมมือเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราก็จะช่วยทำให้สังคมดีตัวเราดีอะไรก็ดีเพราะความดี
อืม อืม
อธิบาย ให้เห็นแค่นี้แหละว่าถ้าอยากรู้ดีรู้แยกแจ้งเห็นจริง นะ การศึกษาอย่าไปสอนแค่ รู้จากจอ
อืม
แล้วคิดว่าตัวเองรู้
อืม
หมดไม่ใช่